อื้อหือ โอ้โห มันจะเท่ไปไหนวะแม่เจ้าเอ๋ยสุดยอด สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโจตาคุกับโปรเจกต์ Detective The Movie อู้เย่ วันนี้ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่า อย่ารอช้ากันดีกว่าครับทุกคน พร้อมยังครับ ถ้าพร้อมแล้ว ไปชมกันเลยดีกว่าว่าโคนันในภาคนี้เนี่ยมันมีอะไรกันบ้าง ไปเลยครับผม ไป
ยอดนักสืบจิ๋วโคนันปริศนามรณะเหนือน่านฟ้า
กลุ่มผู้ก่อการร้ายกลุ่มหนึ่งครับได้ทำการบุกปล้นสถานวิจัยที่เก็บตัวอย่างเชื้อไวรัสชีวภาพครับ และหลังจากนั้นมันก็ระเบิดสถานที่นั้นครับ โอ้โหทำให้แบบว่าพวก ตำรวจพวกอะไรเนี่ยแล้วพวกนักข่าวเนี่ยถึงขั้นต้องบอกว่าเอ้ยเหตุการณ์มันเป็นยังไงแล้วผู้ร้ายเนี่ยต้องการอะไร หลังจากนั้นเนี่ยพวกผู้ร้ายเนี่ยก็ได้ทำการปล่อยข่าวแล้วก็ปล่อย เอ่อทางอินเทอร์เน็ตแล้วว่าเพราะว่าเขาเนี่ยจะก่อการร้ายอีกครั้ง ข่าวนี้เนี่ยทำให้พวกโคนันเนี่ยได้เห็นได้รู้ แล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยถึงขั้นแบบว่า เอ้ย พวกคนร้ายเนี่ย มันต้องการอะไรกันแน่นะถึงระเบิดสถานวิจัยแห่งนี้แล้วมันก่อการร้ายทำไม พวกโคนันเนี่ยได้มีทริปครับที่จะได้ล่องลอยบนเอ่อเอ่อเรียกว่าอะไรนะเรือเหาะครับ ซึ่งพวกโคนันเนี่ยก็นั่นนะครับนั่งอยู่บนเรือเหาะหลังจากนั้นเนี่ยก็ทริปนี้เนี่ยมีผู้ร่วมทางอีกครับนี่เห็นไหมครับเป็นสารเตือนจากจอมโจรคิดครับเป็นสารเตือนหมายความว่าภาคนี้เนี่ยก็จะได้เจอกับจอมโจรคิดด้วยโอ้โหภาคนี้โคนันเลยบอกว่า นึกเลยว่างานนี้แถมยังมีตัวละครที่แบบว่าที่จะเจอในภาคนี้ซึ่งพวกเขาเนี่ยจะมีบทบาทจะมีอะไรบ้างนะก็ต้องขอให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามเอาแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงมันเป็นอะไรยังไงซึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีโทรศัพท์ปริศนาโทรมาหาท่านคิโรคิจิแล้วเขาก็ได้แบบว่าเออดูว่าเอ๊ะนี่มันใครกันนะแล้วก็จากนั้นก็รับทำให้ทุกคนเนี่ยไปโฟกัสที่เขานะครับเอ๊ะว่าใครโทรมาหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้มีปากมีเสียงกับคนที่โทรมาครับซึ่งทำให้ทุกคนเนี่ยเหวอเลยแล้วหลังจากนั้นก็ได้ไปดูว่าคนร้ายเนี่ยมันได้พูดเกี่ยวกับยาแล้วเขาบอกว่าเขาเนี่ยเอายามาปล่อยซึ่งพอไปดูแล้วมันก็โอ้โห แล้วหลังจากนั้นก็มีคนติดเชื้ออีกโอ้โหแย่เลยแล้วเขาติดเชื้อไวรัสที่จริงไอ้ไอ้ภาคนี้เนี่ยมันก็คล้ายกับสถานการณ์บ้านเมืองเราที่ผ่านมาเลยนะยันปัจจุบันนี้ก็ ถึงแม้จะมีถดถอยหรือว่ามีอะไรมาบ้างแต่ว่ามันก็ยังถือว่าเขาก็ยังบอกว่ายังไม่หมดนะครับจนกว่าวัคซีนเนี่ยจะออก กฎว่าให้ใช้ได้ก็ ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยสู้ต่อไปนะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเนี่ยครับทุกคนเนี่ยติดเชื้อกันอะไรกันโหแย่เลย หลังจากนั้นเนี่ยพวก เอ่อเกนตะเนี่ยดันโดนผู้หญิงคนเนี้ยที่จามเนี่ยหรือว่ามันจะติดเชื้อด้วยโคนันเขาก็เลยคิดแล้วก็โอ้โหแย่แล้วเกนตะไม่นะแล้วก็เลยรีบไปหาเกนตะด้วยความเป็นห่วง แต่พอไปถึงเนี่ยเกนตะกลับไม่มีอาการหรือว่าไม่แสดงอาการอะไรออกมาเลย แล้วหลังจากนั้นเขาก็ได้เจอกับคนประหลาดคนหนึ่งที่กำลังมาทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้ ขณะที่ทุกคนกำลังวุ่นวายอยู่โคนันเนี่ยก็เลยสั่งให้ทุกคนเนี่ยแอบไว้เพื่อจะดูว่าเขาทำอะไร แล้วโคนันก็ได้ไปดูว่าเฮ้ยหมอนั่นมันทำอะไรอ่ะมันปีนขึ้นไปทำอะไรวะเฮ้ยมันต้องการอะไรเนี่ยมันปีนไปเปิดอะไร แล้วจากนั้นก็มีเฮลิคอปเตอร์โผล่ขึ้นมาเอ้ยเอ้ยแย่แล้วแล้วก็มีใครก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหโผล่มาโหสามสี่คนโอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยแล้วจากนั้นเนี่ยมันก็เข้ามาในเรือเหาะโอ้โหไอ้คนคนนั้นเนี่ยมันเป็นพวกเดียวกับพวกนี้นั่นเอง ซึ่งพวกนี้เนี่ยก็ได้ทำการแบบว่ายึดเรือเหาะลำนี้ครับโอ้โหทำให้ทุกคนเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าคับขันเลยทีเดียวโดนยึดโคนันเนี่ยเลยต้องคิดหาทางที่แบบว่าจะช่วยทุกคนครับจากไอ้คนพวกนี้เพราะไอ้คนพวกนี้เนี่ยมันเอาเชื้อไวรัสที่ขโมยมาจากสถานวิจัยด้วยโอ้โหแย่เลยทำให้แบบว่าทุกคนเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่โคตรอันตรายเลยครับ โคนันเนี่ยได้ รับการติดต่อจากไฮบาระครับแหมแล้วเขาก็เลยบอกว่าเออทุกคนเนี่ยยังปลอดภัยดีอยู่นะแล้วโคนันเนี่ยก็เลยต้องทำการแบบว่าไปเอาระเบิดที่ไอ้พวกนั้นนะมันเอามาครับติดตั้งเอาออกให้หมด ซึ่งโคนันเนี่ยก็ต้องให้ทุกคนช่วยแต่เขาก็เป็นห่วงเกนตะ แล้วเขาก็ได้ทำการกู้ระเบิดไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายนะกู้ไปกู้มาก็โอ้โหแย่เลยโดนจับได้ และไอ้คนคนนี้เนี่ยไอ้คนร้ายคนนี้มันก็โหดร้ายมาก มันจับโคนันเนี่ย เหวี่ยงลงจากเออเรือเหาะครับ โอ้โหแต่โชคดีนะที่จอมโจรคิดเนี่ยดันมาช่วยแม่เจ้าเอ้ยสุดยอด หลังจากนั้นเนี่ยโคนันก็ต้องหาทางกลับขึ้นไปก็เลยเห็นเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจก็เลยแบบว่าเอ้ย เราต้องให้พวกตำรวจเนี่ยแหละพาเราขึ้นไป ก็เลยติดต่อสารวัตรเมงูเระโดยใช้เครื่องแปลงเสียงปลอมตัวเป็นคุโดชินิจิ และเขาบอกว่าเขาขอขึ้นไปกับเรือเหาะลำนี้หน่อยนะคุโดชินิจิคนนี้นะครับ โอ้โหทำให้จอมโจรคิดแบบว่าเฮ้ย ใครวะคุโดชินิจิมันแล้วหลังจากนั้นเฮ้ยมันให้ เอ้ยไม่ได้จะให้ฉันปลอมตัวเป็นนายอีกแล้วเหรอแล้วคนบอกว่านายต้องปลอมตัวเป็นฉันสิถ้าไม่ปลอมตัวเนี่ยแล้วฉันจะขึ้นไปด้วยได้ไงล่ะ โอ้โหไอ้สองคนนี้มันต้องทำการร่วมมือกันครับ ไม่งั้นแล้วก็อดขึ้นไปเอา อัญมณีส่วนอีกคนนึงเนี่ยก็จะอด เอ่อขึ้นไปแบบว่าจัดการพวกคนร้ายไงแม่เจ้าเอ้ยไอ้สองคนนี้สุดท้ายมันก็ร่วมมือกันหืม แล้วจากนั้นเนี่ยจอมโจรคิดเนี่ยก็ได้ทำการแบบว่าเล่าเรื่องบางอย่างให้กับโคนันซึ่งจะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็ขอให้ทุกคนไปติดตามเอาแล้วกันนะครับโคนันเนี่ยซึ่งได้ยินเรื่องราวนั้นก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นกังวลมากๆเลยโหมันเป็นเรื่องราวอะไรกันนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยโคนันก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าจะ get อะไรบางอย่างแล้วว่าจุดประสงค์ของคนร้ายในคดีครั้งนี้เนี่ยมันคืออะไรนั่นเอง ซึ่งเขาก็ได้ให้เอ่อฮัตโตริเฮจิเนี่ยช่วยเหลือเขาหน่อยว่า สิ่งที่เขาคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช่หรือเปล่าก็เลย ฮาโตริเฮจิเนี่ยก็เลยต้องไปตามที่โคนันบอกแล้วไอเด็กคนนี้เนี่ยผมบอกเลยเป็นตัวละครที่เด่นมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอโคนันเนี่ยก็ได้ทำการเอาคืนพวกคนร้ายครับเมื่อกี้มึงเหวี่ยงกูใช่ไหมป้าบเข็มยาสลบเอาไปแดกสัก หนึ่งเข็มแล้วหลังจากนั้นเอ้ยใช้อุปกรณ์ต่างๆมากมายเนี่ยไล่กระทืบคนร้ายเลยครับคนร้ายเนี่ยมันมีประมาณกี่คนนะ มันเป็นคนร้ายน่าจะประมาณเจ็ดคนป่ะผมไม่แน่ใจเจ็ดแปดคนเนี่ยแหละเออ ก็คือเยอะแหละแต่ว่าโดนโคนันเนี่ยเก็บเรียบโดยเฉพาะท่านี้โอ้โห โอ้โห มันจะเท่ไปไหนวะแม่เจ้าเอ้ยสุดยอดหลังจากนั้นคนร้ายถึงขั้นเหวอคิดดูแล้วกันว่าเท่ขนาดไหนโอ้โหหลังจากนั้นเนี่ยคนร้ายก็บอกจุดประสงค์แล้วว่ามันขโมยพระพุทธรูปเร็วไอ้ชั่วมันขโมยได้ไงแต่ว่าคนนั้นเนี่ยก็มีถึงขั้นวิกฤตแล้วเพราะว่าคนร้ายตัวจริงเนี่ยมันออกมาแต่ว่าไอ้คนร้ายตัวจริงเนี่ยมันเป็นใครเนี่ยก็ขอให้ทุกคนไปติดตามนะครับส่วนคนนั้นเนี่ยก็ต้องรีบหาทางเลยครับว่า เฮ้ยแย่แล้วถ้าเราไม่รีบทำอะไรสักอย่างเราก็เราจะตายแน่นอนแล้วหลังจากนั้นเขาก็เฮ้ยนี่มันหรือว่าเฮ้ยเขาคิดอะไรเนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ทำการอึ๊บเฮ้ยทำอะไรบางอย่างแล้วมันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยเขาทำอะไรวะเฮ้ยหลังจากนั้นเขาก็หยิบไอ้เข็มขัดยิงลูกบอลออกมาเฮ้ยทำอะไรวะเฮ้ยน่าสนใจเฮ้ยแล้วก็ปึ๊บโอ้โหกดไอ้เข็มขัดยิงลูกบอลให้ค้างแล้วให้มันกลายเป็นลูกบอลลูนยักษ์แล้วเขาก็พยายามจะเออปลดมันออกแล้วพอปลดมันออกปุ๊บก็เอ้ยโอ้โห เอ้ยบอลลูนหายไปแล้วก็เอ้ยรู้สึกว่าเอ้ยมันขึ้นมาเอ้ย เรือเหาะขึ้นมาแล้วโอ้โหสุดยอดไปเลยเรือเหาะขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นก็ติดต่อฮัตโตริเฮจิเอ้ยหรือฮัตโตริ
โอ้พระเจ้าจอร์จ มันยอดมาก
เฮจิติดต่อคนนั้นก็ไม่รู้ติดต่อกันไปติดต่อกันมาเนี่ยบอกว่าไปจับคนร้ายที่ล่วงลงไปจากทะเลทีแล้วก็จำนวนคิดเนี่ยมันก็ได้อัญมณีไปแล้วก็ ขอให้เขาเป็นคนลาแล้วก็จบอย่างนี้เลยดีกว่าก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโคนันเดอะมูฟวี่ภาคนี้ ต้องบอกเลยว่าที่ผมเล่าเนี่ยมันเป็นแค่นิดเดียวเท่านั้นผมแทบจะไม่ได้เล่าเนื้อเรื่องมาเลยนะผมแค่เล่าว่ามันมีอะไรบ้างตัวละครอะไรบ้างเท่านั้นเองใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้ตัวผมเองก็ต้องขอตัวมาไปก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่าลามันช้าไงเอ้ยสวัสดีครับบ๊ายบาย
上昇恋はよないでオーバードライブ目を見て無邪気に笑って。